ผมชอบกินอันนี้มาก พ่อไม่ค่อยทำ เมนูที่พวกมาเฟียชอบกินมาก เพราะ ทำมาจากเมืองที่กำเนิดมาเฟีย แก๊สยังไม่หมดอีกครับปีกว่าแล้วเนี่ย
ไม่เกรียมคือไม่ไหม้
ไม่ไหม้อะ
กับไม่เกรียมคือแบบไม่ไหม้
อ๋อไม่เกรียมกับไม่เกรียมโอเคเข้าใจแล้ว ผมไม่เข้าใจวิลล่านี้นะ นี่คือวิลล่าที่ผมซื้อบ่อยที่สุดแล้วนะ เป็นวิลล่าโปรดผมเลยผมชอบซื้อที่นี่แต่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งทำไมชอบย้ายของอ่ะเป็นเหมือนแบบผมชินอยู่นู้นแล้วไม่นะตอนนี้เนื้ออยู่นี่แล้ว นะ ชีสอยู่นู่นตอนแรกเอาชีสไปนู่นแล้วพอแบบเหมือนมาซุปเปอร์ใหม่ทุกวันอ่ะ ผมขอเนื้อบด สัก2 ขีดครับ วันนี้ผมเพิ่งไปเช็คบ้านมาแล้วก็เคลียร์ปัญหาเล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไป โคตรเซียนไปไลฟ์โคตรเซียนกับ โอ๊ตปราโมทนะครับแต่ตอนนี้ผมอยากจะถ่ายคลิปวันนี้จะเลือกกินอะไรผมก็มานั่งคิดกันกับส้มกับเจมไว้ว่ากูหิวอะไรวะผมอยากกินไอ้
อืม
arancini ball เพราะว่าวันนั้นนะไม่มีคนในคอมเมนต์ของคลิปไหนไม่รู้พี่ลองทำ arancini ball หน่อยจริงๆเราทำไปแล้วนะหลายปีแล้วแหละแต่ว่าวันนี้ก็อยากกินพอดีผมก็เลยจะทำใหม่ คราวที่แล้วเราใช้ข้าวอันนี้นะครับ Arborio rice อันนี้คือข้าวอิตาลีที่เราทำริซอตโต้เป็นประจำนะครับจริงๆข้าวอิตาลีมีเป็นร้อยชนิดเลยนะ
อืม
แต่อีกอันหนึ่งก็เป็น Carnaroli rice คนละสายพันธุ์กัน
อืม
อันนี้จุดดีอ่ะก็มีเยอะแต่ถ้าเราอยากจะแบบกินข้าวแล้ว ใครเป็นเบาหวานหรือว่าใครแบบอยากจะลดแป้งอะไรเงี้ยผมแนะนำไอ้ Arborio rice ให้ท่านผู้ชมเลือกท่านผู้ชมก็เลือกไม่ได้หรอกตอนนี้เพราะว่าผมจะเลือกให้ท่านผู้ชมแหละ แต่ให้ส้มกับเจมเลือกแทนท่านผู้ชมแล้วกันเอาแบบ อันไหน
โอ้โห
อันนี้มัน
อันนี้หนูเลือก
ทำได้
เลือกให้แล้ว
ให้อะ
เอาอันไหนดี อันเนี้ย
อ้วนกับไม่อ้วน
ดีต่อสุขภาพอันนี้จะเป็นเหมือน al dente หน่อยนุ่มนอก กรึบๆใน
อ่า
เอาไหน
แล้วอันเนี้ยกรุบกรุบนอกนุ่มใน
อันนี้ก็กรึบอยู่กรึบกว่าข้าวไทยแต่ก็ไม่กรึบเท่าอันนี้
อ่า
แต่ก็จะ สุขภาพดีเอาอันนี้นะเหมือนเดิมนะโอเค Arborio rice ก็ได้การเลือกข้าวอ่ะ
ไม่
มันมีสองแบบ แบบอย่างนี้กับอย่างนี้เห็นไหมแข็ง
เราเลือกอันที่
เลือกแบบไหน
แข็ง
ฮะ
แข็ง
ทำไม
อากาศยังไม่เข้าไง
ใช่
อืม
ถ้าเก็บไว้นานเลือกนี้เลยแต่ถ้าอันนี้ไม่ต้องซีเรียสคือซื้อมาถ้าจะใช้เลยก็ไม่ต้องซีเรียสแต่ถ้าอันนี้เก็บได้เป็นปีอ่ะ
ใช่ ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการครัว ฟานนะครับ วันนี้เราจะทำอะไรใช่ไหมครับ ผมก็อยากจะกิน arancini ball นะครับ เพราะว่าวันนั้นน่ะผมเคยทำไปแล้วนะน่า2-3 ปีแล้วมั้งแล้วผมอยากกินเพราะว่าวันนั้นมีคนเข้ามาดูในคลิปสักคลิปหนึ่งคลิปพี่โอ๊ตหรือไม่ก็คลิปเซียนหลังเนี่ยแหละหรือไม่ก็ก่อนหน้านี้ผมจำไม่ได้จริงๆแต่ว่าพี่ฟานลองทำ arancini ball หน่อยนะครับผมเข้าไปตอบว่าผมเคยทำแล้วนะครับอะไรเงี้ยแต่คอมเมนต์วันนั้นทำให้ผมนึกถึงแต่อยากจะกินมันอีกทีหนึ่งเพราะผมก็ไม่ได้กินเลยตั้งแต่วันนั้นนะครับวันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาทำ arancini ball กินกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเลือกข้าวอะไรก็ได้นะจะใช้ข้าวหอมมะลิก็ได้ จะใช้ข้าวบาสมาติของอินเดียแบบเม็ดยาวก็ได้นะครับจะใช้ข้าวญี่ปุ่นก็ได้นะครับมันไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรหรอกนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเลือกใช้ข้าวอิตาลีนะครับ Arborio rice นะครับหลักๆมันมีเป็นร้อยชนิดแหละผมคิดอยู่วันนี้เพราะคราวที่แล้วผมใช้ Arborio เหมือนกันนะครับแต่มันมีอีกข้าวหนึ่งที่ผมก็คิดว่าลองมาทำอันนั้นก็ได้คือ Carnaroli rice นะครับความแตกต่างของข้าว2ชนิดนี้มันแตกต่างกันนิดนึงอย่างแรกเลยคือข้าว Arborio เนี่ย เม็ดหนึ่งอ่ะเขาจะมี amylose เยอะ amylose คือการที่ข้าวอ่ะที่มี amylose น้อยๆอ่ะครีมครีมนุ่มๆหน่อย feeling ข้าวที่เรากินกันอ่ะยกตัวอย่างเลยนะข้าวเหนียว amylose น้อยถ้าข้าวที่ amylose เยอะอ่ะส่วนมากมันจะเป็นเหมือน al dente หน่อยแข็งแข็ง feeling แบบเหมือนไม่สุกจุดดีก็คือทำริซอตโต้อร่อย Carnaroli อ่ะข้างนอกจะนุ่มมากแต่ข้างในจะแข็งนิดนึงแต่อันนี้ก็คือจะกรึบๆเยอะหน่อยแต่ก็เป็นข้าวอยู่กินได้อยู่แต่มันจะแบบข้าวหุงไม่ค่อยสุกมากอ่ะเหมือนเส้นพาสต้าจุดดีก็คือพอ amylose เยอะเนี่ยเอนไซม์ในกระเพาะเราจะย่อยมันได้ยากแล้วพอเอนไซม์เราย่อยมันได้ยากอ่ะมันก็ดีตรงที่มันจะกลายเป็นใยอาหารให้เราก็คือเป็นข้าวที่มีไฟเบอร์หน่อยเรากินไปก็จะแบบช่วยเรื่องลำไส้อย่างที่2คือแคลอรี่มันจะน้อยลงเพราะว่าเราดูดซึมมันไม่ได้เต็มที่เพราะว่าเอนไซม์ที่ย่อยข้าวอันนี้มันก็ได้น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการกินพวกอาหารที่เป็น low GI หรือว่า GI ต่ำๆทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นไม่ค่อยสูงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องการกินข้าวที่มีใยอาหารเยอะหน่อย feeling แบบอยากกินข้าวกล้อง feel นั้นอะหรือว่ากำลังงดแป้งงดอะไรอยู่แต่ยังอยากกินแป้งอยู่ก็แนะนำข้าว Arborio rice นะมันช่วยได้ ท่านผู้ชมอย่างแรกนะครับเราก็จะเอาข้าว ผมใส่ข้าวลงไปเนี่ยก็ประมาณเกือบหมดถุงแหละ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะครับน้ำไม่ต้องเยอะมากไม่ได้เหมือนเราหุงเส้นพาสต้านะก็ใส่เข้าไปให้มันเป็นประมาณเนี้ยเพราะว่ามันเป็นข้าวที่เราไม่ได้จะหุงให้มันเป็นเหมือนแบบข้าวสวยแล้วมันไม่ได้เป็นข้าวสวยอะสุกแล้วก็จะประมาณอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูหลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่คนอลงไปสักหน่อยประมาณนี้ จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปก็ได้นะหรือว่าเราจะผัดข้าวอย่างเงี้ย เม็ดแห้งๆอย่างนี้เลยไปผัดกับน้ำมันมะกอกแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยเติมน้ำใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่คราวที่แล้วผมก็จะไปผัดกับน้ำมันมะกอกก่อนแล้วค่อยเติมน้ำแต่คราวนี้ผมอยากจะเปลี่ยนวิธีให้ท่านผู้ชมดูด้วยเพราะว่าจะได้ลองดูว่ามันมีหลายวิธีนะครับ ผมชอบกินมากเลยนะ arancini ball ในตอนเด็กๆอะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนแบบเราจะรู้อนาคตก่อนว่าเราจะได้กิน arancini ball แน่นอน ถ้าพ่อทำริซอตโต้วันนี้พรุ่งนี้ arancini ball แน่นอนเพราะริซอตโต้มันจะเหลือ แล้วเอาไปทำมันเป็นเหมือนเมนูที่เอาข้าวเหลือมาทำเป็นการเหมือน save อาหารด้วยนะไม่เปลืองอาหาร นี่พอมันเป็น feeling texture ประมาณนี้แล้วนะครับ ผมก็จะใส่ไวน์ขาวไปนะครับไวน์ขาวจริงๆ ถ้าท่านผู้ชมอยากซื้อมาทำอาหารก็ใช้อะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบถูกๆอะนะครับจะใส่ไวน์แดงก็ได้คราวที่แล้วเราได้ใส่ไวน์แดงไปบ้างไม่ต้องห่วงนะครับ คือการที่เราใส่ไวน์เข้าไปเนี่ยไวน์จะระเหยหมดแล้วนะครับ แล้วจะมีแค่รสชาติหอมๆที่อยู่นะครับ เนี่ยมาดมดิได้กลิ่นไหม หอมไหม
อืม
ใช่ไหม
หอม
ใช่
เอาวายเปล่า
ใช่เพราะไวน์มันหอมไวน์
ใช่
ระหว่างที่ผมทำอันนี้นะครับ ผมจะทำเครื่องก็ใส่น้ำมันมะกอกเข้าไปในกระทะ ไฟปานกลางนะครับ แก๊สยังไม่หมดอีกครับปีกว่าแล้วเนี่ย อันนี้เราไม่ต้องรอให้น้ำมันเดือดนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มัน ไม่เกรียม
ไม่เกรียมหรือว่าไม่เกรียม
ไม่เกรียมกับไม่เกรียมเลยพี่แบบไม่เกรียมคือไม่ไหม้อะ
ไม่ไหม้อะ
กับไม่เกรียมคือแบบไม่ไหม้อะ
อ๋อไม่เกรียมกับไม่เกรียมโอเคเข้าใจแล้ว แล้วก็หรี่ไฟนะครับ พอน้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ เราก็จะหรี่ไฟมาประมาณเบอร์3นะครับปานกลาง ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เนื้อลงไปชวับ อันนี้ใส่ขนอนเล็กกว่าเดิมอีกนะครับ นิดเดียวพอนะครับ
อืม
แล้วพอเริ่มผัดเข้าไปมันจะให้ความแบบเนื้อมันมีความผัดๆนิดนึงอ่ะมีกลิ่นผัดไม่ใช่เป็นเนื้อต้มอ่ะนึกออกไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำเติมไปหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ผมใส่น้ำนิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องใส่ถั่วลันเตาที่มันแช่แข็งนะครับ มันก็จะมีความเป็นน้ำแข็งอยู่แล้ว ปรุงด้วยเกลือฮิมาลัยหน่อยนะครับ
ถ้าไม่มีเกลืออยู่อะไร
ใช้เกลืออะไรก็ได้ครับ พอเริ่มจะสุกแล้วเราค่อยบีบพริกไทยลงไปนะครับ
เมื่อกี้แอบใส่อะไรครับเมื่อกี้
ใส่น้ำมันมะกอก โอเคก้นหม้อไม่ต้อง เนี่ยครับสิ่งที่เราต้องทำเราพยายามเอามาตากไว้ตากอากาศแบบนี้นะครับ มันจะได้แบบเย็นเร็วๆเพราะเดี๋ยวเราต้องเอามาปั้นนะครับ มันจะลวกมือเรา มันจะรู้สึกครีมครีมแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะมันคือ arborio rice ชิมหน่อยดิ อร่อยมาก คราวนี้นะครับเราจะทำเป็นวิธีอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ตักอันนี้ใส่เลย แล้วก็คนให้เข้าอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ผมลืมซื้อชีสมอสซาเรลล่ามาจริงๆถ้าใส่ชีสมอสซาเรลล่าแบบเด็กๆก็จะชอบเพราะว่าตอนเด็กคือผมก็ชอบตอนพ่อแม่ใส่มีชีสมอสซาเรลล่าเข้าไปมันก็จะแบบหูมีชีสอะยืดออกมาเลยนะครับคลิปเก่าเรามีชีสมอสซาเรลล่านะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมอยากได้รสชาติเพิ่มอย่างวันนี้ที่เราจะทำแตกต่างเราก็จะใส่พาร์เมซานลงไปนิดนึงนะครับ เนี่ยเราก็คลุกให้เข้ากันแบบนี้นะครับอย่าใส่พวกเนื้อกับพวกอันเนี้ยไส้เยอะเกินไปนะครับก็ ปั้นกันต่อนะครับอย่างนี้จะปั้นลูกเล็กลูกใหญ่ก็ได้แต่ผมแนะนำให้เป็นลูกใหญ่ไว้นะครับ พยายามบีบๆนะครับเพราะว่ามันมีสตาร์ชเยอะมันจะได้แบบหนึบๆติดกันอย่างนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังไปได้
แค่นี้นะครับเราก็เอาไปทอดให้แค่ข้างนอกเพราะมันสุกแล้วนะครับทอดแค่ให้เกล็ดขนมปังมันเกรียมนิดนึงประมาณสีเหลืองเข้มน้ำตาลอ่อนนะครับแค่นั้นเราก็กินได้เลยแต่เดี๋ยวผมจะมาทำซอสนิดนึงด้วยนะครับเพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ซอสที่ผมจะทำวันนี้จะเป็นซอสมะเขือเทศอิตาลีที่ง่ายมากนะครับสิ่งที่เราต้องมีแค่แครอทหัวหอมแล้วก็ celery นะครับ โคตรง่ายอ่ะ ถ้าเราไม่ใส่แครอท celery กับหัวหอมนะครับมันก็จะไม่ใช่ซอสมะเขือเทศอิตาลีเราต้องใส่ทุกครั้งนะครับมันเรียกว่า sofrito แค่นี้ก็ได้นะไม่ต้องเยอะมากนี่ก็เก็บได้ พอเราเริ่มได้กลิ่นที่แบบเอ้ยมันกลิ่นหอมมากๆแล้วอ่ะท่านผู้ชมเราก็ค่อยใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะครับ
Ooh, you wanna come and get me, kick me down and make me hurt myself. Oh no, you will never forget me. I'm imprinted on your heart, I swear, I swear. At times you make me angry, but I know that it could always be worse, be worse, be worse. Baby, baby, now I'm trying to forget you. Baby, I know everything that was about you. Now I'm joking, I'm looking for the bathroom. Round and round, yeah, round and round we go. Picture perfect, but so many flaws that stopped you. I don't wanna ever see you in the same room. I open up and then you hit on all my issues. Round and round we go, we go.
Round and round we go.
แค่นี้แหละครับ อาหารที่เมื่อวานเราทำเป็นริซอตโต้มาแล้ว feel นั้นนะครับ วันนี้เรามาทำเป็นอย่างนี้ได้ อร่อยไม่อร่อย ก็มาลองชิมกันดีกว่า มาท่านผู้ชมผมจะผ่าครึ่งเลย โอเค อร่อยมาก ขอเก้าอี้หน่อยดิ เนี่ยครับท่านผู้ชม เป็นเมนูที่ง่าย อร่อย แล้วก็ดูมีอะไร หาซื้อตามร้านทั่วไปยาก เพราะว่าเขาไม่ค่อยทำกัน เมนูที่พวกมาเฟียชอบกินมาก ทำมาจากเมืองที่กำเนิดมาเฟีย
มาเฟียอิตาลี
ซิซิลีอ่ะชอบกินเนี่ย
อืม
อร่อย
อร่อยจริงหน้าพี่ดู happy มาก
อร่อย ชอบมาก เดีย มาลองชิมเนื้อมา
อ๋อใช่ไม่ถ่ายไม่ถ่ายใช่เดี๋ยวตัดออก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเค อร่อย
อร่อยไหม
ซอสดี ส่วนข้างในแปลกดีไม่เคยกิน
ผมว่าผมเก็บกดหรือว่า พ่อผมอะ ผมชอบทำเมนูที่พ่อทำให้แป๊บเดียวไม่ค่อยทำเมนูครับพ่อทำบ่อยๆสังเกตปะผมชอบกินไอ้นี้มากพ่อไม่ค่อยทำเพราะว่ามันต้องทำรีซอตโต้ก่อนไง
อืม
ใช่เหมือนรีซอตโต้ปั้น
ใช่ปกติเขาจะทำอันนี้คือทำรีซอตโต้ก่อนกินวันนี้รีซอตโต้เหลือพรุ่งนี้ไปทำ
อืม ไม่เคยเห็นกูทำเลย ครั้งแรกเนี่ย
เพิ่งไปบ่นพ่อตัวเองก็ไม่ทำ
เคยทำเหมือนกันอยู่ด้วยกันมา6 ปี ไม่เคยทำเลยปะ
อร่อยไหมให้กี่แต้ม
ให้10ทุกเมนูอยู่แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบนะลองเข้าไปดูได้แล้วก็ลองทำดูนะครับ มาให้ทีมงานกินกันดีกว่า
Round and round we go. We go.